โอเคครับ ขอสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อ มันชื่ออะไรนะ วาก้าดาเกตนะฮะ ซึ่งอันนี้มีคน request มาพักหนึ่งแหละ แต่ผมทำให้แน่นอนนะ ไม่ต้องกลัวว่าคุณจะแบบโดนบิดหรืออะไรอย่างงี้นะ ไม่มีอย่างนั้นอยู่แล้วนะ ถ้าเกิดผมไม่ลืมจริงๆอะนะ ถ้าเกิดลืมก็ทวงได้แล้วกันเนาะ ก็ถ้าเกิดไม่มีคน request อะไรเพิ่ม เอ่อ คลิปถัดไปจะเป็นเมสยา ต่อจากนั้นไม่รู้ อาจจะเป็นแบบ deck ที่ใกล้ออกแบบพวกกันดีว่าอะไรเงี้ยนะ เออ ก็อาจจะมาแนะนำของเก็บให้อะไรประมาณเนี้ย อืม แต่ก็คลิปแบบนี้จะมีออกทุกวันจันทร์เหมือนเดิมนะฮะ ไม่ยกเลิกคอนเทนต์นี้เด็ดขาดนะครับ ก็จะพยายามแบบไม่รีบทำมากเนาะ แต่ถ้าเกิดมีใครแบบอยากได้เรื่องไหนแบบรีบๆก็ request ได้นะฮะ แทรกได้นะครับ โอเค ก็อันนี้เป็นของน่าเก็บที่ผม list มาให้แล้วคือวาก้าของเก็บนอก deck มันน้อยมากฮะ อืม มันน้อยมากจริงๆนะ แบบ มัน list ได้แค่เนี้ย เออ แต่ก็บางใบเนี่ยผมไม่ได้เอามานะ อย่างเช่นแบบพวก trigger เงี้ยมันใส่ได้ใบเดียวเนาะ หรือแบบ over เงี้ยมันมีหลายแบบแหละที่ใช้ได้ แต่ว่าเอาแบบที่ดีที่สุดมาเนาะ ส่วนอีกสองแบบเดี๋ยวผมจะพูดให้เช่นเดิมนะครับ อ่ะ มาที่ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยตอนที่ออกครั้งแรกของวาก้าเนี่ย เจ้าตัวนี้มูลขึ้นมาเลยครับ เป็นใบที่แบบคนเอามาขายกันเต็มเลยนะ ตัวนี้บอกว่าเวลามันการตี hit retire ตัวเองจั่วหนึ่งหงาย dam ถามว่ามันใช้ง่ายไหมก็ไม่ เพราะว่าการที่มันจะเห็น vanguard ลุกได้ ไม่สิ เห็น vanguard ตี hit อะมันจะต้องไม่อยู่แถวหน้า เพราะอะไรครับ วาก้าตีกด skill กวาดหน้าหมดไอ้นี่ตายนะ เออ มันก็จะกดเทคไม่ได้นะ หมายความว่าคุณจะต้องขยับมันลงมาแถวหลังนั่นเองนะ มันถึงจะรอกดเทคได้นะ เออ ประมาณนั้น ต่อมาเบคิโอฟอนนะครับ ใบนี้ถามว่าทำไมผมถึง list มาให้ด้วย เพราะว่ามันจะมีอยู่ list หนึ่งตอนที่ออกแรกๆมีคนใช้นะฮะเจ้าตัวเบคิโอฟอสนะครับ เพราะว่าตัวนี้บอกว่าเวลาตีฮิตใช่ปะ สามารถระเบิดจัวได้ ยิงเรียกกลับได้ตัวหนึ่งนะครับ อ่ะ ก็ตัวนี้มันเก่งไงครับ แห่ได้ เปลี่ยนมือได้นะครับ เคลียร์หลังได้นะครับ ซึ่งวาก้าเนี่ยมันเคลียร์หน้าเนาะ แต่ตัวนี้สามารถช่วยเคลียร์หลังได้ครับ ถามว่าต้องมีไหมก็ไม่นะครับ แค่แบบถ้าเกิดมีติดอยู่แล้วก็ลองเอามาใส่ดูได้นะ ก็ไม่แย่นะตัวนี้นะฮะ แต่ก็ใช้ไม่เกินบล็อกหนึ่งเช่นกันครับตัวนี้ ต่อมาสิ่งที่คน request deck นี้ ถามมากที่สุดนะครับ ก็คือ เรื่อง Cycle Soul นะครับ ว่า Cycle Box นี้ผมควรเก็บไหมนะครับ ก็มันบอกว่า เวลาโดนทิ้งจากมือเป็นค่า cost ride การ์ดจาก ride deck ใช่ไหม ไม่สิ เวลาโดนทิ้งจากมือนะฮะ ในช่วง ride phase จำผิดจำผิด soul blast หนึ่งครับ เอากลับได้กองโจหนึ่งได้ แล้วก็ turn per ซี บี หนึ่งแล้วก็ยิงทั้งเลนเดียวกับมันของฝั่งข้ามมันนะ เออ ไอพวก resist กันไม่ได้นะ เพราะว่ามันไม่ได้เลือกเนาะ ก็ถามว่าต้องเก็บใบนี้ไหมก็ แล้วแต่ list นะครับ ถ้าเกิดคุณอยากเล่น list cycle แปดเก็บมา แต่ถ้าเกิดอยากเล่นแค่ cycle จีสี่ใบก็ไม่เก็บก็ได้นะครับ อืม ประมาณนั้นเนาะ list cycle แปดคืออะไรครับ คือเราจะใส่เจ้าตัวนี้คู่กับตัว cycle จี้เนาะถามว่าใช้ได้ยาวไหมนานอยู่เหมือนกันนะ ตั้งแต่มันออกอะถึงประมาณก่อนถึงบล็อกเจ็ดอะอืมใช้ยาวๆได้เลย list นั้นนะอ่าประมาณนี้ครับ ซึ่งไอ้บล็อกห้าตอนที่ลาเซสึออกอะไอ้ list ที่ติด top ของวาก้าก็เล่นเป็น cycle แปดนะ ก็ถือว่ามันมีผลงานระดับหนึ่งแล้วกันก็เก็บมันก็ได้เนาะต่อมา cycle จี้เนี่ยคนเล่นวาก้าทุกคนก็น่าจะใส่กันอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้วาก้ามีชีวิตรอดได้ มันบอกว่าลง guardian จากมือนะฮะ หรือว่าโดนทิ้งเป็นค่า cost ride การ์ดจาก ride deck ใช่ไหม ซี บี หนึ่ง หรือว่า Energy Bar สามก็ได้ จั่วการ์ดได้หนึ่งใบครับ ต่อมาลง rear turn เพอเลือกเกรดหนึ่งที่ไม่ใช่ พี จี จากดอก พอลงมาแถวหลังได้ ถามว่าทำไมมันถึงไม่ชุบ พี จี คุณรู้ไหมเพราะอะไร ถ้าเกิดมาชุบ พี จี ได้ คุณจะขยับ พี จี ขึ้นหน้า ทีนี้คุณใช้เป็นตัวชูล่าชี้ พี จี ได้เว้ย เออ ประมาณนั้นเนาะ มันก็เลยทำให้ deck นี้วน พี จี ได้ ถ้าเกิดมันไม่ห้ามนะครับ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ เล่น cycle แปดก็เก็บมาทั้งคู่นะครับ ต่อมาใบมูลอีกใบหนึ่งตอนช่วงวาก้า spoil แรกๆครับ คือใบนี้ มันบอกว่าลง rear ใช่ไหม ตัวมันจะปัด ห้าพัน ก่อนนะครับ แล้วก็เวลาเราจะ ride การ์ดจาก ride deck นะครับ เราสามารถวิ่งตัวมันบนบอร์ดเข้า soul ได้ แทนการทิ้งมือนะ ก็ถามว่ามันเก่งไหมผมว่าเฉยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดมีก็ใส่ติดได้ แต่ถ้าเกิดเป็นผมใช่ไหม ผมอาจจะใส่แบบไม่เกินหนึ่งอ่ะ อืม แต่ถามว่าต้องหาไหมก็อาจจะไม่ค่อย เพราะว่ามันก็ใช้ได้แค่บล็อกเดียวนะ หลังจากนั้นก็เริ่มถอดกันแล้ว เพราะว่ามันจะมีไอ้ตัวห้ามเสร็จมาเนาะ อืม ต่อมาตัวนี้ครับ ต้องเก็บไหม แล้วแต่ list นะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นผู้เล่นชอบ aggro นะฮะ ผมแนะนำว่าใบนี้ใช้ได้ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยบล็อกสิบเอ็ดเนี่ย ผมยังเจอบางคนที่เล่นวาก้าแล้วใส่ตัวนี้มาเว้นใส่ผมอยู่เลยนะ เออ ก็ใบนี้บอกว่าเวลาตีหรือ boost ก็ได้ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นตีเลยนะ ตัวบัสหนึ่งครับ ตัวพี่เขาจะปรับ ห้าพัน นะฮะจังหวะจะจบ battle นะฮะ ตามเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่ามันบอร์ดได้ อ่ะ ประมาณนั้นเนาะ แต่ไม่นับตัวมันนะ สมมุติเรามีบอร์ดห้าตัวแล้วกัน อ่ะ แล้วเรามีแบบเกรดหนึ่งบนบอร์ดห้าตัว มันก็จะปรับไป สองหมื่นห้าพัน เลยนะตัวนี้ ก็แรงนะ ก็ aggro ต้นเกมถือว่าเก่งเลยนะฮะ ก็ถ้าเกิดชอบ aggro ตัวนี้ใช้ได้ครับ บอกเลยว่ามันแหวนแรงมากฮะ เจ้าตัวนี้นะ แต่ก็คงใส่ไม่เยอะนะ ประมาณสองใบนะครับ ไม่เกินนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดหนักๆหน่อยใช่ไหม สามใบจัดไป ต่อมาเจ้าตัวนี้ครับ ตัวมูนเหมือนกันตอนที่วาก้า spoil นะครับ มันบอกว่า เวลา unit ของเราลุกโดยเทคนะครับ สามารถ retire จั่วได้นะครับ ถามว่าตัวนี้มันเก่งไงครับ มันก็เหมือน Overlord นะ เวลา van ลุก ถ้าเกิดจะอยากทำบอร์ดโล่งอ่ะ ไอตัวนี้ยืนข้างใช่ปะคุณก็ระเบิดจั่วไป แค่นั้นเองไม่มีอะไรเนาะ แต่ถามว่ามันสำคัญไหมผมก็คงตอบว่าไม่นะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันก็คงใช้แค่บล็อกแรกเหมือนกัน บล็อกสองมันจะมีไอตัวห้ามสิบมาอยู่แล้วเนาะผมจำชื่อไม่ได้ ต่อมาเป็นแมวครับวาก้าเนี่ยก็คงจะต้องใส่ใบหนึ่งอะนะ หรือไม่ใส่เลยนะ แต่ถ้าเกิดคุณเล่น main แดงผมว่าเก็บมาก็ได้นะตัวนี้นะฮะบอกว่าลงเรียนหรือ guardian ก็ได้ เก็บ ride line เราอะจาก soul หรือ drop ก็ได้กับ ride deck ในสภาพไงหน้าได้ อ่าทำเทคตามช่องครับเรียกการ์ดจั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วเกิดเป็น guardian ก็บวกหมื่นห้าก็เท่ากับว่าเจ้าตัวเนี้ย shield สองหมื่นนั่นเองนะ ได้ใช้ทั้งสองช่องน่ะอยู่ที่ว่าตอนนั้นเราอยากได้มือหรือว่าอยากได้ shield นะอ่าประมาณนี้ ก็ถ้าเกิดเล่นแค่วาก้าเก็บหนึ่งครับแต่ถ้าเกิด main แดงเก็บเต็มสี่ไปเลยก็ได้นะ ต่อมา ride line นะครับ ride line เนี่ยของวาก้าจะมีสอง ride line คือ ride line ตัวเองกับ ride line วาจิรัว อ่า ride line วาจิรัวเนี่ยมันจะมีข้อดีอยู่คือเออ เวลาเราจะ ride การ์ดจะ ride deck ใช่ไหมเราสามารถ soul blast แทนได้ อ่าก็คือไม่ต้องทิ้งมือนะ ride line วาจิรัวก็จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคืออยู่ที่มือคุณว่ามือคุณดีแค่ไหน อ่าประมาณนั้นเนาะเพราะว่ามันไม่ต้องทิ้งมือแล้วเนาะเป็น ride line ที่เก่งครับตัวนี้ แล้วถามว่ามันต่างจาก ride line ปกติของวาก้าไหมก็มีความต่างนิดหน่อยครับในกรณีเริ่มก่อนเนี่ยไอตัว เกรดหนึ่งใบนั้นอะ มันจะ boost แรงกว่าเพราะอะไร ถ้าเกิดเราเอาตัว ride line เกรดหนึ่งวาก้าต่อกับบอร์เดอร์เอ็กมันจะออกยี่ห้าครับยี่ห้าเนี่ยตีคนเกรดสองเนี่ยจะต้องขอสองหมื่นนะเออ ก็เป็นข้อดีต่างกันแล้วกันเนาะ ต่อมาครับตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกเหมือนกันครับบอกว่าถ้าเกิดคุณไม่มี G-Zone ใช่ไหมมันได้รับเทค มือครับ Vanguard หรือเป็นเกรดสามทิ้งมือได้ก็คือทิ้งตัวเนี้ย หลังจากนั้นเก็บ ride line เราอ่ะจาก soul หรือ drop ก็ได้กับ ride deck ในสภาพไงหน้านะครับ หลังจากนั้น top เจ็ดครับเลือกใบหนึ่งที่เป็นเกรดสามหรือสูงกว่า ที่ชื่อต่างจาก Vanguard นะครับเอาขึ้นมือถ้าเกิดเราไม่ได้เอาขึ้นมือใช่ไหมเอาตัวมันขึ้นมือครับ แล้วก็ลง guardian ถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมี drop นะครับสี่ใบขึ้นไปบวก shield ห้าพันครับ ถ้าฝั่งตรงข้าม G-Zone สั่งบายเกรดสามครับจาก soul หรือ drop ก็ได้บวกอีกหมื่นหนึ่งฮะแต่ส่วนใหญ่เทคล่างไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะใช้แค่เทคบนเท่านั้นแหละนะ ก็ตัวนี้ถามว่าใช้กี่ใบก็ไม่เกินใบหนึ่งฮะ แล้วตัวนี้มันหาอะไรได้บ้างครับลาเซสึเลกาลิสเกรดสามอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะ ต่อมาครับเพื่อนรักของไดโนเสาร์ผมเองฮะ เห็นหลีนะฮะก็ main แดงก็คงจะเก็บอยู่แล้วนะเพราะว่ามันเป็นแบบสามัญคู่ deck หลายๆ deck เลยนะบอกว่าเวลา boost ใช่ไหมถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีบอร์ดหนึ่ง หรือว่าเราเล่นออเดอร์เทอร์นี้ก็ได้มันจะปัด ห้าพัน ก่อน หลังจากนั้นจบไป turn ครับสามารถวิ่งเข้า soul จั่วการ์ดได้หนึ่งใบครับ ก็ถ้าเกิดเล่น list ไดโนเสาร์อ่ะมันใช้ soul อยู่แล้วใช่ปะไอตัวนี้ช่วยได้ทั้งไม่เกรดหนึ่งทั้งจั่วได้ ทั้งมี soul ให้เออไม่ดีตรงไหนนะฮะ ต่อมาครับวาก้าเนี่ย เออถ้าเกิดคุณไม่เล่น list cycle แปดเนี่ย deck มันต้นเกมจะมือน้อยมากๆนะ เพราะว่า กว่า deck มันจะจั่วได้คือต้องขึ้นเกรดสามถูกปะแล้วถ้าเกิดคุณเริ่มหลังแล้วคุณโดนลุมกระทืบอย่างเงี้ย การที่คุณจะคืนมือได้มีแค่ draw trigger นะ ซึ่งถ้าเกิดคุณใส่ front คุณอาจจะเหนื่อยๆหน่อยเนาะเพราะว่ามันไม่มีแบบอะไรช่วยคืนมือเนาะซึ่งผมเลยคิดว่า deck เนี้ยถ้าเกิดแบบเราไม่เล่น cycle แปดผมว่ายังไง draw ก็ดีครับ ก็ถ้าเกิดจะเก็บทั้ง draw ทั้ง front ก็ไม่แย่นะ แต่ผมส่วนใหญ่ผมจะเชียร์ draw มากกว่า เพราะว่ามันช่วยหามือมากาดได้ หาตัวเล่นได้ครับ ต่อมาโอ trigger เนี่ย มันจะมีสามใบ ซึ่งใบแรกก่อน ไอตัวของแดงเนี่ยจะ bug bug หน่อย ถ้าเกิดคุณได้ออกตอนที่วาก้าตีครั้งแรก bug เลยนะฮะ เพราะว่าจบไป turn อะวาก้ามันลุกอยู่แล้วนะครับ และที่มันลบไดด้วย ถ้าเกิดคุณเช็ค over แดงตรงนั้นก็คือมันแทบไม่มีความหมายเลยฮะ มันก็คือได้แค่ร้อยล้านนะนะ แต่กลับกันถ้าเกิดคุณเป็น over ใบนี้ มันจะมี key ด้วยสองมันจะมี over ดำอยู่ก็คือไอ over ม่วงที่แบบเอาไว้ฮิวอะแต่ใบนั้นอะมีข้อดียังไงรู้ไหมมันหงาย dam ให้วาก้าได้นะครับ แต่ผมก็ว่ามันปิดเกมไม่ค่อยดีเท่าตัวสีฟ้านี่แล้วนะ ผมก็เลยเชียร์มันใบนี้มากกว่านั่นเองเนาะ ต่อมาครับของคู่ใจหลาย ๆ deck เลย บอกว่าจั่วสองหรือวิ่งเข้า soul หงาย dam ก็ได้ แต่ส่วนใหญ่คงใช้ข้อจั่วสองมากกว่านะ แต่เกิด dam หมดก็คงหงาย dam ครับ เก็บมาด้วยนะใบนี้หนึ่งใบครับ ต่อมากระจกเนี่ยทุกบ้านก็คงต้องมีอยู่แล้วเนาะก็แค่แนะนำไว้ครับตรงนี้อ่าประมาณนี้ครับสำหรับของเก็บวาก้าในเกม ซึ่งยังไม่หมดแค่นี้นะคลิปนี้ยังมีอีกสองใบครับ ซึ่งมาที่ใบแรกก่อน มันคือเอ่อตัว Cycle Sec Persona Shield เนาะมันบอกว่า เวลามันลง rear หรือว่าโดนทิ้งเป็นค่า cost ride card จาก ride deck ใช่ไหมแล้ว van เราเป็นเกรดสามที่มีไอคอน Persona หรือว่าโชว์ ride line เกรดสามที่มีไอคอน Persona ก็ได้ ได้รับ Persona Shield แล้วก็เวลาตีใส่เกรดสามใช่ปะมันจะบวกอีกห้าพันเนาะแล้วก็ตัว Persona Shield นะครับ ใครไม่รู้จักใช่ไหม เดี๋ยวผมจะทำให้คุณรู้จักเองในคลิปนี้เนาะ Persona Shield เนี่ยจะเป็น Bit Order ที่เป็น shield หนึ่งหมื่นแต่ถ้าเกิดฝั่งข้ามเนี่ยมีเคสอื่นนอกจาก Energy Generator มันจะบวก shield อีก ห้าพันมั้งเออทำให้มันกลายเป็นสิบห้าแล้วก็โควต้าการเล่น turn นั้นจะกลายเป็นสองรอบนั่นเองเนาะอ่าก็หมายความว่าสมมติคุณมีกระจกกับ Persona Shield ใช่ปะคุณจ่าย Persona Shield ไปก่อนทำโควต้ามันสองทีแล้วก็จ่ายกระจกต่อได้นั่นเองเนาะอ่าประมาณนี้อ่ะแล้วก็ตัว Per Shield เนี่ยมันไม่สามารถโดนทิ้งจาก turn เราเนี่ยเป็นค่า cost ของเราได้เนาะใน turn เรา แต่ว่า turn ฝั่งข้ามเนี่ยยังโดนทิ้งเป็นค่า cost พีจง พี จี อะไรได้ปกติเนาะนะครับประมาณนี้นะอ่าแล้วก็อีกใบหนึ่งคือจะเป็นเจ้าตัว promo ไดโนเสาร์คือของไดโนเฟสนะที่เพิ่งออกไม่นานด้วยนะครับวาก้าใช้ได้ครับชิรานุยใช้ได้ครับ ก็เทคมันบอกว่าเวลา boost ใช่ไหมถ้า vanguard ของเราเนี่ยเป็นเกรดสามขึ้นไปนะครับ แล้วฝั่งข้ามเนี่ยไม่มีบอร์ดเลยฮะในคอลัมน์เดียวกับมัน มันจะปัด ห้าพัน ด้วยนะครับ ต่อมาตอนจบ battle ครับที่มัน boost ถ้าเกิดเรามี rear guard เนี่ยมากกว่าฝั่งข้ามครับ หรือว่า เรียกการ์ดของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยโดนยิงใน turn นี้นะครับแล้วสามารถสั่งบายตัวเอง หลังจากนั้น top ห้านะ เลือกใบหนึ่งครับ ที่เป็นเกรดสองหรือสูงกว่า หรือว่าเป็นการ์ดติดเผ่าไดโนดากอนที่เป็น normal unit ที่ไม่ใช่ พี จี นะ ชื่อต่างจากมันด้วย เอาขึ้นมือได้ครับ ก็ตรงนี้ก็คือง่ายๆนะ มัน search เป็นเกรดสองหรือสูงกว่า หรือ search การ์ดติดเผ่าไดโนดากอนที่ไม่ใช่ พี จี นะขึ้นมือได้ ซึ่งส่วนใหญ่เราก็คงจะ search เป็นเกรดสองหรือสูงกว่าเป็นตัวเล่นของ deck เราเนาะ อ่ะ อันนี้คือสองใบนะครับ ที่ในเกมไม่มี ก็ประมาณนี้สำหรับวาก้าในคลิปนี้เนาะ งั้นเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปทั้งหมดให้ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ อยากได้อะไรเพิ่มเติมก็บอกกันได้เนาะนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ